สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาตัดกล้วยค่ะ กล้วยหอมของเรา แก่อีกแล้วหนึ่งเครือนะคะ ก็ทำการตัดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ต้นสูงอยู่ค่ะ แต่ประนอมก็คือมาตัดนี่เลย เอามีดตัดตรงกลางต้นเขาก่อน เสร็จแล้วก็มาจับตรงถุงที่เราห่อเขาไว้นะคะ ดึงให้เขาล้มลงมาแล้วถึงค่อยตัดออก ก็เลยตัดได้สะดวกนะคะ ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ เพราะว่าโน้มเขาลงมาใกล้ๆพื้นแล้ว แล้วก็นี่ค่ะ ในกอเดียวกันเขาก็แตกออกมาใหม่อีกเครือนึงแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะต้องมาตัดปลีแล้วค่ะ แล้วก็ทำการนุ่งผ้าให้นะคะ แล้วก็ที่กอข้างๆกัน ก็มีออกใหม่อีกหนึ่งเครือเช่นกันค่ะ นี่ค่ะ เครือนี้จะออกก่อนนะคะ ตอนนี้ปลีเขาหลุดเลยลงมายาวแล้วค่ะ พอมองเห็นลูกไหมพอมองเห็นนะคะ นี่ค่ะ เครือนี้จะปลีเขาสิ้นสุดมายาวแล้ว ก็เดี๋ยวจะได้ทำการนุ่งผ้าพร้อมกันเลยนะคะ แล้วเราก็มาชมกล้วยที่เราตัดลงมานะคะ แต่ประนอมยังไม่ได้แกะถุงออกนะคะ ก็คือว่ามันจะได้ถือกลับบ้านง่ายๆค่ะ <laughs> ไม่เช่นนั้นจะถือลำบากสักนิด แต่ก็มีเพี้ยมาเกาะที่ลูกเขาค่ะ เนี่ยค่ะ มีเพี้ยมาเกาะที่ลูกเต็มเลย แล้วก็ที่ประนอมตัดนี่ก็คือว่าเขาแก่จัด จนลูกเขาแตกเนี่ยค่ะ ก็คือมองดูจากทางใต้ข้างล่างเครือนะคะ ก็เห็นมีรอยแตก มีแตกแล้วลูกนึง ก็เลยมาตัดเขาออก แล้วก็มาเจอเครือข้างบนก็แตกอีกหนึ่งลูก แสดงว่าเครือนี้คงจะมีแตกหลายลูกอยู่ค่ะ แล้วก็ต้องไปทำการล้างไล่ตัวเพี้ยออก ซึ่งก็มีพอสมควร ตอนที่เห็นอยู่ทางด้านล่างก็ไม่มากเท่าไหร่นะคะ แค่เล็กๆน้อยๆ แต่พอตัดลงมาแล้ว เพี้ยเยอะเลย ก็เดี๋ยวเราก็จะไปใช้แปรงนะคะ ปัดๆเขาออก เอาไปล้างน้ำ ก็คิดว่าน่าจะพอได้จำหน่ายนะคะ ลูกเขาสวยอยู่ โอเคค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ